และหลังจากนั้นเป็นไปได้ว่ากระบวนการของประเทศจะขับ
รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมือง น่านนะครับ ที่ถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ 31 นะครับ ซึ่งก็ไปเผยแพร่ข่าวสารทำให้เป็นสร้างความตระหนกตกใจให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังรอ
ยังอยู่ในระหว่างรอคิวนะครับแต่เสียชีวิตด้วยเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบ ที่โรงพยาบาล
แพทย์มาตลอด ข้าพเจ้า ขอยืนยันว่าร้อยตำรวจโทพัฒนา สินสุข ไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด-19 ค่ะ
ครับก็เป็นการยืนยันนะครับว่าท่านร้อยโทพัฒนาเนี่ย
สงสัยว่าเป็นเรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับเนื่องจากว่ามีอาการเฉียบพลันมีอาการแน่นหน้ามีการปั๊มหัวใจแต่ว่าก็ช่วยไม่ทันนะครับจากประวัติอาการต่างๆเนี่ยการวินิจฉัยโรคทางหรือมาถึงที่โรงพยาบาลแล้ว 5-10 คน อาจจะมีอาการเป็นอัมพาตนะครับในเดือนนึงเนี่ยอาจจะมีประมาณโควิด -19 แล้วอาจจะทำให้เกิดข่าวตรงนี้ก่อนที่บ้านหรืออาจจะรวมถึงระหว่างทางหรือมาถึงที่โรงพยาบาลแล้ว 5-10 คน อาจจะมีอาการเป็นอัมพาตนะครับ และกลุ่มเสี่ยงอื่นๆด้วย นะครับซึ่งตรงนี้จะคู่ขนานไปโดยยุทธศาสตร์จะเป็นเรื่องของการที่ ตรงนี้จะเข้ามาฉีดก่อนเลยนะครับแต่กลุ่มที่ยังลังเลอยู่ปกติก็จะมีประมาณ 40% และ ก็จะได้ถึงเป้าที่เราคาดหวังไว้คือ 70% ของประชากร
น่านนะครับ ให้มีความสบายใจได้นะครับ เพราะว่าเจ้าที่ทุกคนทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพื่อให้จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ มีความสุขและเป็นจังหวัดที่น่าอยู่
น้องในนามของภรรยาของหมวดหมีเนาะค่ะ น้องก็อยากจะชี้แจงกับทุกคนว่า ปีหมวดหมีบ่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ เพราะว่าวันนั้นแกบ่ได้ไปลงชื่อสามารถไปตรวจสอบได้ตีกองกำกับ สามารถไปตรวจสอบได้ตีโรงพักไว้ว่าแกบ่ได้ลงชื่อเลยว่าแกจะฉีดวัคซีน แล้ววันนั้นแกคืนวันนั้นแกนอนอยู่ด่านแล้วตื่นเจ้ามา แก ออกมาตรวจแกบ่ได้เข้ามาฉีดวัคซีนค่ะ กะฮู้ซึกมีความบ่สบายใจเนาะค่ะตีแชร์กันลงไป ก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าแกบ่ได้ตายเพราะว่าสาเหตุจากว่าการฉีดวัคซีนโควิด-19 เนาะค่ะ ตีแกเสียชีวิตลงด้วยภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันค่ะ
พอได้ยินข่าวนี้ขึ้นจะได้แน่นะเป็นเมียไปฟังเลย
คือกะฮู้ซึกเสียใจเนาะค่ะจากข่าวติว่าแชร์กันออกไป แบบอู้กันไปหลายๆอย่างหลายๆเรื่องก็อยากจะให้ทุกคนพี่น้องเมืองน่านทุกคนเนาะค่ะทราบความจริงว่า เปิ่นบ่ได้ฉีดยาโควิดแล้วเสียชีวิตค่ะ
เป็นโรคประจำตัวเนาะ
แกมีโรคประจำตัวค่ะแกมีความดันมี คอเลสเตอรอล แล้วแกเป็นโรคลมชักค่ะ แล้วก็ จากการเสียชีวิตแกน้อง มันกระทันหันมากน้องก็เสียใจมากก็เรื่องนี้ น้องก็บ่อยากให้ทุกคนเอาไปอู้ผิดๆว่าสาเหตุที่แกตายมาสาเหตุจากการฉีดยาจากโควิด-19 เนาะค่ะ
ฉีดวัคซีนเนี่ยเนาะ
ค่ะ จากการฉีดวัคซีน
หมายความว่า เปิ้นบ่ได้ฉีดแม้แต่เข็มเดียวเลย
บ่ได้ฉีดค่ะน้องรับประกัน 100% เพราะว่า ตีโรงพักเปิ่นก็คือถ้าจะฉีดวัคซีนเปิ่นก็ต้องไปลงจื่อเป็นครอบครัว แกบอกน้องแล้วว่าบ่ฉีดค่ะ
ยืนยันเนาะ จะได้สบายใจ
น้อ งขอยืนยัน 100% ค่ะว่าแกบ่ได้ฉีดวัคซีนโควิด-19 ค่ะ
อยากจะฝากคนที่ชอบแชร์เรื่องนี้ต้องฝากบอกจะได้เพิ่งมาถามเพิ่งจะได้
สำหรับคนตีแชร์ไปเนาะนะน้องขอทำความเข้าใจเนาะค่ะว่าเรื่องตีแชร์ไปดังกล่าวบ่เป็นความจริง น้อง บ่ได้ว่าหยังค่ะเพราะตอนนี้คือ น้องก็เสียใจกับสิ่งที่ เกิดขึ้นกับครอบครัวน้องน้องเสียใจที่ว่าเสาหลักของครอบครัวน้อง ได้สิ้นชีวิตไปอย่างกระทันหันบ่ได้สั่งลากันสักกำ น้องขอให้ทุกคนหยุดแชร์เรื่องนี้เนาะค่ะ แล้วถ้าแผมีความปรารถนาดีกะช่วยบอกต่อๆกันไปจิมเนาะค่ะว่า แกบ่ได้เสียชีวิตเพราะฉีดวัคซีนโควิด-19 ค่ะ